เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ
สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบค่ำประจำวันที่ 15 กรกฎาคม วันนี้ในรอบค่ำครับเรามาต่อกันที่ความคืบหน้ากับดีลของไบรอัน เอมเบอโมแนวรุกจากเบรนท์ฟอร์ดที่ต้องบอกว่าตอนนี้แฟนผีทุกคนเนี่ยต้องใช้ความอดทนสูงมากๆกับดีลนี้เลยครับเพราะมันลากยาวจะเข้าสู่วันที่ 40 แล้วซึ่งล่าสุดนะครับทางดาวิดออนสตีนนักข่าวชั้นนำจาก The Atlantic ก็เปิดเผยในช่วงเย็นที่ผ่านมาว่าตอนนี้ข้อตกลงระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็เบรนท์ฟอร์ดยังคงห่างไกลครับและทั้งสองทีมเห็นต่างเรื่องราคาค่าตัวของแอมเบอร์โมอยู่หลายล้านปอนด์เลยด้วยซึ่งตรงนี้ครับทางดาวิดออนสตีนก็ใช้คำว่า several ดังนั้นก็คาดว่าข้อเสนอคงห่างจากการยื่นรอบ 2 ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ยื่นไปราวๆ 62.5 ล้านปอนด์อยู่สักประมาณ 4-7 ล้านปอนด์ตามราคาที่เบรนท์ฟอร์ดอยากได้นะครับและถึงแม้จะมีการเจรจาอย่างต่อเนื่องในช่วงที่ผ่านมาแต่ตลอดสัปดาห์ล่าสุดมันก็ยังไม่มีความคืบหน้าที่เป็นรูปธรรมใดๆอยู่ที่แหล่งข่าวของทางเดวิดออนสตีนก็ยังคงยืนยันมาอีกด้วยนะครับว่าข้อตกลงของทั้งสองทีมยังไม่ใกล้เคียงกับการปิดดีลในเร็ววันนี้ด้วยซึ่งทางเบรนท์ฟอร์ดนะครับก็ยังคงยืนกรานค่าตัวระดับสูงและก็พยายามจะใช้ดีลนักเตะระดับใกล้เคียงอย่างมาริอุส คุนยาหรือค่าตัวที่สเปอร์ถูกโยงไว้ก่อนหน้านี้เป็นมาตรฐานในการประเมินมูลค่าของเอมเบอร์โมที่มีผลงานดีกว่านอกจากนี้ครับดาวิดออนสตีนก็ยังกล่าวเสริมอีกเล็กน้อยว่าถึงแม้จะยังไม่มีความชัดเจนว่าฝ่ายไหนจะยอมถอยก่อนกับดีลนี้นะครับแต่ทว่าการเจรจาก็ยังคงไม่หยุดนิ่งในขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ยังหวังว่าจะสามารถหาข้อตกลงที่ลงตัวกันได้กับเบรนท์ฟอร์ดก่อนที่จะเดินทางไปทัวร์ปรีซีซั่นในสหรัฐอเมริกาและสำหรับสถานการณ์ในตอนนี้ครับก็คาดว่าทัศนคติของแอมเบอร์โมระหว่างการฝึกซ้อมกับเบรนท์ฟอร์ดก็น่าจะกลายเป็นปัจจัยสำคัญในการพูดคุยเรื่องการย้ายทีมของเจ้าตัวอีกด้วยครับ มาต่อกันที่เรื่องราวของราสมุส ฮอยลุนกองหน้าชาวโคนมของทีมผีแดงเรานะครับที่กำลังมีข่าวเชื่อมโยงกับทีมงูใหญ่อินเตอร์มิลานรองแชมป์กัลโช่เซเรียอาซีซั่นล่าสุดว่าสนใจจะดึงกองหน้าวัย22 ปีรายนี้เข้าร่วมทีมอย่างไรก็ตามครับจากรายงานล่าสุดของลอรี่วิทเวลนักข่าวจาก The Atlantic และก็สื่อสายแมนยูนะครับได้ออกมาเปิดเผยว่าอินเตอร์มิลานได้ตัดสินใจยุติความสนใจในตัวราสมุส ฮอยลุนลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับหลังจากที่มีข่าวเชื่อมโยงกันมาตลอดหลายเดือนที่ผ่านมาหลังพวกเขาเนี่ยก็ได้กองหน้าตัวใหม่มาจากปาม่าและก็เตรียมจะดันดาวรุ่งขึ้นมาใช้งานเป็นแบ็กอัพอีกหนึ่งคนดูที่จากรายงานเพิ่มเติมนะครับยังเผยต่ออีกว่าถึงแม้ว่าอินเตอร์มิลานจะเคยจับตาฟอร์มการเล่นของหัวหอกทีมชาติเดนมาร์กอย่างใกล้ชิดโดยเฉพาะในช่วงที่เจ้าตัวเนี่ยต้องปรับตัวกับศึกพรีเมียร์ลีกและก็มีข่าวว่าพวกเขาพร้อมจะยื่นข้อเสนอหากว่ามีโอกาสที่เหมาะสมในตลาดซื้อขายนักเตะรอบซัมเมอร์นี้แต่ทว่าล่าสุดแหล่งข่าวใกล้ชิดก็เปิดเผยว่าทีมอินเตอร์มิลานดูจะพอใจกับกองหน้าที่พวกเขามีในตอนนี้แล้วนั่นเองครับและอีกหนึ่งในเหตุผลหลักที่ทำให้อินเตอร์มิลานถอยออกจากดีลนี้ก็คือค่าตัวของราสมุส ฮอยลุนที่ยังสูงเกินไปหลังถูกร้องขอมากถึง 45 ล้านยูโรจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด รวมไปถึงทีมผีแดงของเรานะครับก็ยังคงเชื่อมั่นในศักยภาพของดาวเตะวัย22 ปีรายนี้ ว่าจะสามารถพัฒนาเป็นหัวหอกคนสำคัญของทีมในอนาคตได้นั่นเองครับ มาต่อกันที่อีกรายงานของลอรี่วิทเวลนะครับเป็นความเคลื่อนไหวในตำแหน่งผู้รักษาประตู เริ่มที่จอห์นวิกเตอร์นายด่านของโบตาโฟโกครับที่เพิ่งจะมีรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสนใจนายด่านรายนี้จากฟาบริซิโอโรมาโนมาหมาดๆในช่วงเช้าที่ผ่านมา และกับล่าสุดนะครับทางลอรี่วิทเวลได้เสริมมาว่าการที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะดึงตัวจอห์นวิกเตอร์เข้าร่วมทีมนั้น น่าจะเป็นหลังจากที่สโมสรสามารถปล่อยอันไตบาเยนเดียออกจากทีม แล้วเสียมากกว่าครับ เนื่องจากว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะก็กำลังมองหาผู้รักษาประตู ที่มีฝีมือราคาไม่แรงมากนักเข้ามาเบียดแย่งมือหนึ่งกับโอนาน่าและสำหรับตัวของจอห์นวิกเตอร์ในวัย 29 ปีนั้นก็ถือว่าตอบโจทย์ข้อนี้ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอามากๆด้วย ในส่วนเขาเลยกับเอมี่มาดิเนสนายด่านจากแอสตันวิลล่านะครับที่ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่มีข่าวกับทีมผีแดงของเราอย่างหนักเช่นกันแถมก็ยังมีการยืนยันจากนักข่าวชั้นนำหลายคนว่าตัวมาดิเนสพร้อมจะตอบรับข้อเสนอย้ายร่วมทีมทันที หากว่ามีข้อเสนอให้เขาพิจารณาด้วย อย่างไรก็ตามนะครับจากรายงานของทางลอรี่วิทเวลได้เผยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเดินดีลคว้าตัวเอมี่มาร์ติเนสก็ต่อเมื่อสามารถปล่อยตัวอังเดรโอนาน่าออกจากทีมได้เท่านั้นครับเพราะว่าสโมสรไม่ได้มีงบเผื่อไว้ในตำแหน่งนี้ และเงินจากการขายโอนาน่าก็จะเอามาเสริมทัพในตำแหน่งผู้รักษาประตูต่อทันทีนั่นเอง ซึ่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับก็ตั้งราคาขายอังเดรโอนาน่าไว้ราว 30 ล้านยูโร แต่ก็ยังไร้วี่แววมีทีมสนใจ ถึงแม้ว่าเจ้าตัวเนี่ยจะมีข่าวลือกับทีมในซาอุดิอาระเบียเข้ามาอยู่บ้าง แต่ก็ไม่ได้มีอะไรที่ชัดเจนมากนักเลยครับ มาต่อกันที่อัปเดตข่าวการย้ายทีมของแอนโทนี่ที่เข้ามาล่าสุดนะครับโดยรายงานจากทางมาริโอกอนซาเลสนักข่าวสายสเปนครับได้ออกมาระบุว่าแอนโทนีปีกชาวบราซิลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เดินทางเข้าสู่ศูนย์ฝึกซ้อมแคริงตันเพื่อพูดคุยกับฝ่ายบริหารของสโมสรเกี่ยวกับอนาคตของเขาอย่างจริงจังแล้วครับโดยที่ในการพูดคุยครั้งนี้ครับดาวเตะวัย24 ปีก็แสดงความชัดเจนว่าต้องการจะย้ายกลับไปค้าแข่งกับเรอัลเบติสทีมจากลาลิกาสเปนซึ่งก็เป็นสโมสรที่เขาเคยมีความสัมพันธ์ที่ดีและก็รู้สึกว่าสามารถกลับไปพัฒนาเส้นทางอาชีพได้อีกครั้งหลังจากการยืมตัวเมื่อกลางซีซั่นก่อนค่อนข้างไปได้สวยส่วนทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองก็ต้องการความชัดเจนในเรื่องอนาคตของแอนโทนีอย่างเร็วที่สุดเช่นกันนะครับโดยสโมสรก็ได้แจ้งกับตัวนักเตะว่าต้องการคำตอบว่าต้องการย้ายไปร่วมทีมใดภายในช่วงสิ้นเดือนกรกฎาคมนี้แล้วด้วยเพื่อที่สโมสรจะได้วางแผนตลาดซื้อขายและก็เตรียมความพร้อมสำหรับซีซั่นใหม่ที่ก็ใกล้จะเริ่มขึ้นเต็มแก่แล้วนั่นเองครับก็สำหรับแอนโทนีครับหากว่าการย้ายทีมนั้นเกิดขึ้นจริงก็จะถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของแนวรุกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกหนึ่งรายในตลาดนักเตะรอบซัมเมอร์นี้เลยทีเดียวนะครับและก็แน่นอนว่าอีก4รายที่เหลืออย่างมาคัส แรดฟอร์ด เจดอนซันโช อเลฮันโดร กานาโชและก็รวมถึงไตเรลมาเลเซียสุดท้ายก็หวังว่าสโมสรจะสามารถปล่อยทั้งหมดออกไปได้นะครับ มากันที่บทสัมภาษณ์ของควนมาต้าอดีตแนวรุกของทีมครับกับอีกหนึ่งบทสัมภาษณ์ของเจ้าตัวที่ได้พูดถึงการย้ายจากเชลซีมาร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดช่วงตลาดมกราคมปี 2014 ซึ่งเขานั้นก็ยอมรับว่าในตอนนั้นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นยุคเปลี่ยนผ่านพอดีครับและนักเตะตัวเก่าๆอย่างทางกิกส์วีดิชริโอหรือว่าจะเป็นคาริกก็อยู่ในช่วงโค้งสุดท้ายของพวกเขากับสโมสรแล้วแต่มาต้าก็ยอมรับนะครับว่าเมื่อสโมสรอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสนใจมันก็ยากที่เขาจะปฏิเสธลงได้พร้อมกับยอมรับว่าการใช้ชีวิตเกือบๆ 9 ปีที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเขานะเป็นอะไรที่พิเศษมากๆเลยด้วยต่อเรื่องนี้ครับควนมาต้าได้ให้สัมภาษณ์ผ่านรายการของเบนฟอสเตอร์เอาไว้ว่าการย้ายจากเชลซีมาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถ้ามองในแง่ของนักเตะในแง่ของแข้ง big name มันค่อนข้างจะคล้ายกันนะเพราะว่าตอนที่ผมไปถึงที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราก็มีทั้งเวนรูนี่อยู่ที่นั่นมีไมเคิลคาริกมีไรอันกิกส์มีริโอเฟอร์ดินานด์มีวีดิชและก็มีปาติสเอฟราหลายคนอยู่ที่นั่นมาหลายปีซึ่งมันก็เป็นช่วงโค้งสุดท้ายของอาชีพพวกเขาแล้วดังนั้นผมก็อยู่กับพวกเขาแค่ประมาณ 2-3 ปีถ้าจำไม่ผิดแต่ผมก็ตระหนักได้คือว่าสโมสรแห่งนี้มันน่าทึ่งมากซึ่งก็ใช่มันเป็นช่วงเวลาที่ท้าทายเพราะว่ามันเป็นหลังจากที่เซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันอำลาทีมไปแล้วมันก็เลยดูยากไปหมดมันคงยากสำหรับโค้ชทุกคนนักเตะทุกคนด้วยที่จะเดินตามรอยเหล่านั้นให้ได้แต่ผมก็คิดว่าเมื่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเรียกหาคุณ คุณนึกออกไหมล่ะมันยากที่จะปฏิเสธนะแล้วผมก็ย้ายไปที่นั่นผมมีช่วงเวลาที่น่าเหลือเชื่อที่เชลซีก็จริงและผมเองก็รู้สึกขอบคุณมากๆต่อเชลซีต่อแฟนๆมันเป็นช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมแต่ผมก็ใช้เวลาถึง8ปีครึ่งต่อที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งมันก็พิเศษมากๆเลยล่ะ และทั้งหมดนี้ครับก็เป็นข่าวสารที่น่าสนใจของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรอบค่ำประจำวันที่ 15 กรกฎาคมหากว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ